ร้านเก็บของเก่าออโต้ฮาเว่น โอเค รู้เรื่อง ตอนนี้ผมมาเก็บ perk นะ ผมมาอัดไว้เฉยๆเผื่อ ได้ไฮไลท์นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อุ้ย เฮ้ย เจอฮิบิลี่ครับทุกคน มา โอเคเหมือนจะได้คลิปละ หรือเปล่าวะ มามา ตรงนี้วนได้นะครับ โอเค เวลาวนพยายามมองหลังดีๆนะครับ มองไฟฆาตกร อ่า โอเค อย่างนี้ทั้งวันเลยครับ โอ้โห เอาวะ ได้คลิปเฉย กดอัดเล่นๆ ต้องแบบนี้สิวะ พยายามมองหลังเรื่อยๆครับ ถ้าเขายัดก็เปไปเลยนะ โอเค เพราะว่าถ้าเราไปวนกับเขาเราอาจจะเจ็บก็ได้ครับ อาจจะโดนตีฟรี ถ้าบัตรลัดขึ้นเราก็เปไปเลยนะ ถ้าเราอยาก save ตัวเองไว้ เอาวะ เฮ้ย กี่เครื่องวะเนี่ย เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง พยายามวนรอบนี้ต้องระวังนะครับ วน อุ้ย โดนไปก่อนทีนึง ต้องวนให้ชิดรถนะครับ ถ้าวนแบบไม่ดีอาจจะโดนตีฟรีเหมือนเมื่อกี้ กระโดดไปก่อน นะรอจังหวะ ไฟฉาย ไม่บอดวะเฮียไม่ไม่บอด ไม่บอด เฮ้ย แล้วใครเปไม้บ้านเล็กไปแล้ววะน่ะ ฮัลโหล เกินปุยมุ้ย โอ้โห ใครเป้งเปไปแล้ววะ โคตรงง ยังก่อน โอ้โห ยังก่อน ดี ดียังไม่วิ่งต่อครับ ถ้าวิ่งต่อเมื่อกี้ ถ้าวิ่งลายตรงเมื่อกี้น่าจะล้ม ดีแล้ววิ่งฉีกเข้ามา แมทเทพพยายามมองข้างบนไว้นะครับ เพราะว่าไฟเราจะมองยากมาก อุ้ย โอ้โห โอเคครับ เมื่อกี้ได้สองเครื่อง โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนนิวเสร็จเดี๋ยวเราจะไป หาพี่ฮิบบิลี่ต่อนะครับ จัดไป เขาทำอะไรของเขาวะนะฮัลโหล ติ๊กไฟฉายก่อน เพื่อความเร้าใจ ขอไล่เพื่อนอยู่ เพื่อนเขาช่วยเร็วมากครับ เมื่อกี้ผมโดนแขวนแป๊บเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ ใจเย็นพ่อหนุ่ม เจ็บสอง งงงงงง แค่ติ๊กไฟฉายแล้วก็หมุน ไหนวะ โอเค โอ้ยวิ่งติด เนี่ยพยายามมองข้างบนไปเราจะเห็นตัวเลาะหัว killer นะครับเห็นไหม เฮ้ยเขาหลอกไฟมาโอเคยังก่อน พี่ไม่ไม่พับไม้โอ้โหยังเหล็กดังแก๊ง <laughs> ดังแก๊งเลยดังแก๊งเลยคนนี้ เอาไปไหนแล้ววะน่าฮัลโหลโอ้โห ไปตามไปตามไปตาม โอเคสองเฮ้ยสามเครื่องแล้วว่ะ โอ้ขอไปไล่ใครวะน่ะ อ๋อไล่เพื่อน อย่านี่ติ๊กไฟฉายก่อน เออนี่มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยตัว warp ทำไมตัวมัน warp เลยเลยเลยพอหนุ่มเลยแล้วพอหนุ่มเลยแล้ว อ้าว ฮัลโหลเอายืนนิ่งเลย เอาแล้วเลยหนึ่งเครื่อง อันนี้นับถือเป็นจุ๊กไหมทุกคน เฮ้ย เอาแล้วเมื่อกี้น้องเล่นน้องเล่นให้หรือเปล่า น่าจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมาให้พี่เล่นแล้ว แบบน้องน้องเขาอยากหัดเล่นไง น้องบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่เปลี่ยนตัวได้ไหมไม่พี่เล่นแทน อุ้ย พยายามมองมุมสูงไว้เห็นไหมเราจะเห็นหัวฆาตกรนะครับ เห็นไหม เฮ้ยโอ้โหไม่หลอก เฮ้ยถ้ามันเดินไปฝั่งนู้นแล้วมันเดิน warp มามันเดิน warp วะตัวมัน warp warp วะทุกคน เฮ้ยนี่จุกนี่เรียกว่าจุกหรือเปล่าวะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ติดไม่ติดยางด้วยวิ่งไปละเราวิ่งตามเขาไปนะครับ อุ้ยโอเคคิดซะว่าเป็นห้าเครื่องแล้วกันนะครับทุกคน นะ จุกแบบไม่ได้จุก งงไหม เฮ้ยติดติดติดฮัลโหลติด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  เฮ้ยแล้วใครมันเปิดหลุมไปแล้ววะน่ะ รีบจัด เอาเลยไปละ ไปไหนวะนะ อืม เขาไปกันหมดแล้วเขาไปเปิดประตูกันหมดแล้วเพื่อน โอเคครับโอ้เพื่อนก็รีบเปิดเกิน เพื่อนนี่ก็ปั่นกันชิวเลยครับ พี่ฮิบิลี่มาแล้ววนสักรอบไหม สนใจไหมอ้าว โอเคเพื่อนออกหมดแล้วเหลือผมคนเดียวนะ โอ้ยยืนนิ่งเลยโอ้โห อีบิลลี่เราขอโทษเราไม่ตั้งใจเราไม่ได้จะแกล้งนายนะ ขอส่องหน่อยขอแต้ม ขอแต้มเต็ม แต้มตัดแล้วนี่หว่าโอเคโอเคออกก็ได้ครับ เฮียจะโดนด่าไหมเนี่ยฮัลโหล โอเคพี่บิลลี่ผมไปแล้วนะ ขอบคุณครับที่ให้คลิปไฮไลท์ผม ถึงจะเป็นไฮไลท์แบบจุ๊บแป๊บเดียวก็เถอะอย่างน้อยก็ห้าเครื่องครับไป โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมต่อไปนะครับ ไหนๆก็อัดแล้วเดี๋ยวผมกะว่าจัดเกมต่อไปเลยโอเค ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมต่อไปกันครับผม โอเคครับตอนนี้ผมกดแรงมานะ เพราะว่าตามเมื่อกี้ไม่ได้กดแรงมันมันดูไม่ตึงไงไม่รู้ ตอนนี้ผมกดแรงมาแล้วครับทุกคนมา เปิดกล่องกันครับ เล่นแรงสูงๆให้แนะนำให้ทุกคนพยายามทำ อะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่อง ถอนโทเทม แล้วก็ปั่นไฟกับเพื่อน ช่วยเพื่อนฮิวเพื่อน นะครับผม แนะนำให้ปั่นไฟกับเพื่อนนะมันจะได้แต้มปั่น แล้วก็แต้มช่วยเหลือไอ้แต้มช่วย ร่วมมือกันเร็วมาก ถ้าปั่นสามคนนี่ปั่นสองเครื่องแต้มก็เต็มแล้ว อุ้ย โอเคไม่ใช่นะไม่ใช่นั่นใช่ไหม ไม่ใช่ที่ดินผีสิงใช่ไหมโอเค น่าจะเป็นรูนะครับ เฮ้ยทำไม ดูตึงๆว่าตานี้ฮัลโหล เจอตัวอะไรวะ โอเคน้องลิน perk นี้ผมแนะนำนะครับ perk วงศาคณาญาติไอ้ perk เขียวๆซ้ายมือ แนะนำคนที่กดโซโล่อะให้แนะนำให้เอาไปนะมันเป็น perk ดีมาก นะครับผม perk นั้นมันจะสามารถอมองเห็นคนใน map ได้ก็ต่อเมื่อ ผู้รอดชีวิตคนอื่นโดนแขวนหรือว่าเราโดนแขวนนั่นเองนะครับ เป็น perk ที่ดีมาก ไต่ขึ้นมาได้เพราะ perk นี้ครับจะได้รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนแล้วก็ ฆาตกรเฝ้าหรือเปล่านะครับ เวลาเจอพวก trapper เงี้ยเขาวาง trap เรารู้แล้วเราเห็นแต่ระยะไกลแล้วว่าเขาวางนะครับ perk นี้ดีๆพออ่าดีพอกับตาดำเลยนะ โอ้โหชัดเจน เนี่ย bot แน่นอน โอ้โหแล้วกูกด rank มากูอยู่ rank หนึ่งมาเจอ bot เหรอวะทำไมมันเดินอย่างนั้นน่ะ โอ้โหกูกดเจอ bot แม่ง โอ้โห bot ปาระเบิดอีก โอเครู้เรื่อง เจอกูปะ ไม่เจอ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน เนี่ยครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะเห็นคนในแมป เพื่อนเขาจุกอยู่เราก็ต้องมาช่วยนะเห็นไหม เราจะอ่ามันจะได้ไม่ทับซ้อนหน้าที่กันสมมุติเราปั่นอยู่เพื่อนจะไปช่วยอ่าเราเห็นแล้ว โอ้ยเพื่อนมันกลับมาไปก่อนไปก่อนบล็อกให้บล็อกให้ โอเค ตามกูไหม โอเครู้เรื่อง แล้วกูฉีกมาทำไมวะกูถามจริงฮัลโหล ด่านนี้เป็นด่านที่โคตรโล่งครับทุกคนดูดิ หน้ากูไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอ่ะ อืม ฉีกไม่ทัน แม้นั้นก็แมสสี่แถวด้วยแม่งทำไงวะ โอเคโอเคโดนแขวนไปก่อนนะ ขอบใจเพื่อน อีกคนหนึ่งอะบอทแน่นอนครับ คนที่เล่นลุงเอส มัดอัคคีฮะอืม น่าจะบอท โอเคเขากลับมารู้เรื่อง ไม่ซ้ำว่ะ เขาเล่นเป็นนะเนี่ยเขาเก็บแต้มเหรอวะเขาอยู่แรงอะไรวะเนี่ยและน่าจะแรงหนึ่งครับคนนี้ เล่นเป็นนะไม่ซ้ำด้วย ถ้าคนเล่นไม่เป็นนี่คือซ้ำนะ ไม่ดีนะครับทุกคนห้ามซ้ำนะครับผม เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะต้องให้เซอร์ได้เล่นบ้างนะครับไม่งั้นเซอร์แรงจะลดนะ <laughs> โอ้โหโอ้ยทำอะไรกันวะนะฮัลโหลแล้วไปช่วยดิเพื่อน เนี่ยครับถ้าเพื่อนไม่ได้เอา perk นี้มาเพื่อนจะไม่รู้ว่า คนอื่นกำลังทำอะไรอยู่แต่เราเห็นนะเห็นไหม โอเค น่าจะมาหาผมว่ะ โอเคมาหาผม ก็มาเดี๋ยวว่าคนเนี้ย หลอกเฮ้ย โอ้ยยังก่อนยังก่อนเฮ้ยรีบเกินรีบเกินเฮ้ยผมไม่พับผมไม่เปย์ไม้ขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้เปย์ไม้ขนาดนั้นครับผมเจ็บสองไปก่อน หมุนแบบไม่มีอีโคไง โอเคใช้เข็มแล้วกันครับ เฮ้ยหลอกเฟดหลอกเฟดเฮ้ยเมื่อกี้หลอกเฟดผมรู้ มาแล้วฝั่งนี้หน้าประตู ตายยากไปก่อน เฮ้ยทำไมเขาดูแบบ หาใครไม่เจอว่าแบบเดินวนไปวนมาไม่ได้มีกัดปากนะเฮ้ย กระโดดไปก่อนหนึ่งสเต็ป อุ้ยมีกระตุกด้วยโอ้โหเกม เกมดี เป็นไงอยู่ดีก็หายเจ็บงง โอ้โหที่เดิมเลยไปไปก่อน ไปไปก่อนนะ บ้านเล็กไปละ เฟดมาละทันปะวะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ยังนะผมยังไม่พับหรอกนะโอเควนไปก่อน ต้องพับแล้วมั้ง ยังก่อนยังก่อนไม่พับไม่พับอุ้ยเดินติดโอ้โหเกมเจ็บสอง เจ็บสามเจ็บสี่โอ้โหไม่ไหวว่ะ น่าจะวนไปฝั่งไม้ โอเคไม่เป็นไร เพื่อนไม่ปั่นไฟกันเลยอ่ะฮัลโหล โอ้โหเพื่อนไม่ปั่นไฟกันเลยทุกคนดูดิแม่งเดินเล่นกันหมดเลย แรงหนึ่งกันจริงไหมเนี่ยฮัลโหล ขึ้นมาได้ยังไง อุตส่าห์จุกป้าเล็กให้ตั้ง นานอยู่นะน่าจะเสร็จสักเครื่องก็ยังดี โอ้โหเพื่อนไม่ปั่นไฟกันเลย โอ้โห คนนี้เขาเล่นเป็นว่ะใครวะ โอ้โหและนี่โอ้โหบอทแม่งเดินแน่บอทแน่นอนครับแม่งเดินอย่างนี้ โอ้โหสภาพ แล้ววิ่งมาหากูด้วย เกินปุยมุ้ยฮัลโหล โหแล้วกระโดดทำไมวะน่ะ โอเคผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า โอ้โหโคตรเฟี้ยว ช่วยเพื่อนละ เอ่อเอาไงดีวะ หิวไหมเพื่อน โอเคครับช่วยเพื่อนก่อน น่ากำลังจะไล่บอทอยู่มั้ง เดี๋ยวก็ล้มละผมว่านั่นไง โอเคอย่างน้อยขอบวกหนึ่งแล้วมันก็บวกศูนย์กันนะครับตานี้ เฮียเจอคนเจอเจอใครก็ไม่รู้อ่ะ เล่นเล่นแบบผมว่าแต้มน่าจะสองหมื่นเก้าประมาณประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าเขาอ่า แขวนหมดทุกคนเลยมั้งเนี่ยเฟสเฟสหนึ่งกันหมดเลย เฮ้ย ยุนจินบอทปะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยกูเจอบอทปะเนี่ยตานี้ ไม่น่าใช่มั้ง โอเคเจอผม แล้วใครมาเล่นไม้ไปแล้ววะ บอกให้เข้า Discord เนี่ยก็ไม่มีใครเข้ากันเลยนะ โอเคเฟด โอ้โห ยังตีโดนอีกส่วนกระแสทารามาละ พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม เฟดจริง ไปไปก่อน ยังก่อนยังก่อนยังก่อน โอ้โหตีไม้ไปก่อนนะพ่อหนุ่ม ไปเพื่อไม่ปั่น แต่เราจุกให้มา เฟดมาละ พับไปก่อน โอเคทำเป็นกระโดดลงไปแล้วกระโดด โอเคเขาลงเขาลงเขาลงโอเคสวย กระโดดลง เอางงงงงงเอา เจอ step back เข้าไป โอ้โหเพื่อนกู กูวนให้นะกู กูจุกอยู่นะเพื่อนปั่นให้ไวเลยเลยนะปั่นให้ไวเลยเพื่อน เพื่อนมันปั่นกันอยู่บอกว่านี่แม่งเครื่องตรงนั้นใกล้เสร็จแล้วครับเครื่อง เครื่องประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเครื่องตรงนั้นน่ะแม่เทพอะ ไม่มีใครปั่นกูไปปั่นแล้วแม่ง โอ้โหตามกูอีก เฟดมาแล้วแม่งเอ้ยตายยาก ตายยากโอ้โหไม่ทันเลยเออ โอ้โหแล้วมึงปั่นแยกกันทำไมวะเนี่ยแล้ววันไหนมันจะเสร็จ ไม่ปั่นด้วยกันล่ะ เออไม่ปั่นด้วยกันล่ะโอเคกูไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ ขอให้พวกมึงโชคดี โอเคครับใครวะ นี่ฉันเจอใครเอ่ย โอ้โหเจอท็อปเซิร์ฟ